สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ วันนี้แอดมินมีกระเป๋าสตางค์ของผู้หญิงมาฝากกันอีกแล้วค่ะ ใบนี้เป็นขนาดกลางนะคะ หรือที่เราจะเรียกกันว่า medium size ห้า นิ้วค่ะ ตัวกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยแอดมินแนะนำไปหลายคนแล้วนะคะ มาดูฟังก์ชันข้อดีของเขาว่าทำไมแอดมินถึงแนะนำเวลาลูกค้าโทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าตังค์ใบนี้ขนาด ห้า นิ้ว แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของเวลาเราต้องการจะใส่บัตรหรือ ไอ ดี card ที่ต้องสแกน มันมีช่องให้เราได้ใส่บัตร แล้วก็ใส่ธนบัตรแบงค์ใหญ่โดยไม่ต้องพับด้วย อีกอย่างหนึ่งช่องซิปของเขาเนี่ยสำหรับเก็บเหรียญหรือกุญแจ ประเภทนี้เนี่ยมันไม่ต้องเปิดด้านในออกมาเพื่อที่จะใช้เก็บเหรียญ เพราะว่าช่องซิปมันอยู่ด้านนอก เห็นไหมคะ ตัวกระเป๋าออกแบบมาให้เราได้ใช้งานได้จริงๆ มีหลากหลายสีลวดลาย ลายสีก็มีลายปริ้นดอกไม้ก็มีสีล้วนๆแบบที่แอดมินถืออยู่ก็มีนะคะ นำมาเป็นทางเลือกเผื่อคุณกำลังมองหากระเป๋าใบใหม่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แนะนำ medium size ห้า นิ้วเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณค่ะ